มาครับ สวัสดีครับพบผม SHIRO MOE GAME เราก็มาต่อคอมโบตามคำขอกันต่อเนื่องเลยนะครับผม ผู้ชนะในรอบที่แล้วก็เป็น Impact Deck 160 Hexa นะครับ พบกับ Golem Rock 760 Needle นะครับ เอ๊ะ Under Needle นะ อันนี้จะผัดกันชูดนะครับ เพราะมี stamina ทั้งคู่นะ น่าจะสู้โกเลมยาก 1-0 โกเลมล็อกส์นำไป ถ้าเวลาเอียง streamline ดีมาก แต่ว่าที่ยังเอาโกเลมร็อกไม่ลงนะครับผม 2-0 โกเลมล็อกนำไป ตีโดนยาง โดนยางเด้งๆ เอ็งเจ้าเหล็กหรือเอ็งเจ้ายาง Impact Deck ก็ยังเป็นโกเลมร็อกนะครับ ที่ได้แต้ม3-0 วัดแรงกิ้งแล้ว โห ก็ยังเป็นโกเลมล็อกที่ได้แต้ม 4-0 อำนาจแห่ง160ผู้โหลดจากหลุด แต่ก็ยังเป็น 5-0 ว่าจะผัดกันชูดนะ ชูดโกเลมก่อนตลอดนะครับ เป็น 5-2 เซลปุ๊บเบิร์ดปั๊บ เป็น 5-2 แล้วนะครับ โอ้ย กระตุก นึกว่าโกเลมจะอยู่ยาว เป็น 5-4 Impact Deck ตีตึ้งทุกอันแล้วนะ160นี่เอาลงหลุมยากจริง เป็น 6-4 เบิร์ดก่อนนะครับ เบิร์ดก่อน เป็น 6-6 ตักแน่นรุนแรง อุ้ย ผิดคาดนะฮะ Impact Deck เป็นฝ่าย ชนะไปนะครับ ผิดคาด ผมอุตส่าห์เชียร์ล็อกโกเลม <laughs> ต่อไปพบกับ อันนี้ต่อไปจะเป็นเฮกซ่าชุดก่อนอย่างเดียวแล้วนะ อันนี้ Phoenix Wing 160 Taper 1-0 Phoenix Wing เป็นฝ่ายนำ 2-0 Phoenix Wing เป็นฝ่ายนำ 3-0 Phoenix Wing เป็นฝ่ายนำ โหดมาก 4-0 Phoenix Wing เป็นฝ่ายนำ 5-0 ฟีนิกซ์วิงเป็นฝ่ายนำ โอ้ ขออภัยกับการหลุดมือด้วยครับ 5-3 Impact Deck ได้แต้ม 5-4 Impact Deck ได้แต้ม 5-5 นะฮะจังหวะนี้ตีเสมอกันแล้ว มาดูกันว่าใครจะขึ้นนำ6-5 ฟีนิกซ์วิง เป็นฝ่ายนำ หลุด ไม่น่ารีบใส่เลยขออภัยด้วยครับ7-0นะครับเอ้ยไม่7-4นะเป็นชัยชนะ7-4 7-5 7-5เป็นชัยชนะของฟินิกวิงนะครับ160เทเปอร์ ต่อไปมาเจอกับ เขาขอเต่านะครับ160โลรัส ไม่รู้จะผัดกันชุดก่อนไหวไหมเดี๋ยวจะลองดูนะครับจะดึงอย่างเร็วเลย โอเค ลูกแรกฟีนิกวิงนำไปนะครับ เฮ้ย โอ้โห160โดนจากหลุมอีกแล้ว2-0ฟีนิกวิงเป็นฝ่ายนำครับ จะลองดูนะ โอเค แรงใช้ได้อยู่ครับ 3-0 ฟีนิกซ์วิงเป็นฝ่ายนำ เฮ้ย 3-1นะครับ นี่ 5-1 6-1ครับ เฮ้ย 6-4แต่ว่ารอบนี้ขอผัดกันชูละผมรู้สึกว่าผมดึง2อันแล้วมือผมไปข้างเนี้ย เฮ้ย 6-6เหลือจะเชื่อ เฮ้ยฟีนิกซ์เป๋ ใครจะอยู่เต่าขนองเอาหน่อย เชียร์เต่าอยู่แล้ว คนอย่างเราต้องเต่าเลย เหมือนจะเสมอไหม ผม เดี๋ยวค่อยไปสโลว์แล้วกันครับ แต่เหมือนจะเสมอนะ ขอใหม่นะครับอันนี้ เอ้ย อ้าว เป็นฟีนิกซ์วิงที่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ง่ายงั้นละลูก เมื่อกี้ผมคิดว่าเต่าจะชนะแล้วนะอุตส่าห์ยิ้ม ฟีนิกซ์วิงชนะเฉย ต่อไปเป็นโคบอลดรากูน560แฟกนะครับ ขออนุญาต เตรียมที่ชูสักครู่หนึ่ง โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผัดกันชุด ตั้งนะ160ฟีนิกซ์บิง 1-0 ดากูนนำ1 เท่า ดากูนตั้ง ดากูนตั้งเฉย 2-1 ดากูนนำ 3-1 นะครับ ดากูนเป็นฝ่ายนำ ขออภัยครับ เบล่วง เบล่วง 4-1 ครับ ดากูนเป็นฝ่ายนำ ขออภัย ล่วงอีกเช่นเคย อยู่คนเดียวเหนื่อยตรงเนี้ย <laughs> โอเคครับ เป็นชัยชนะของโคบอลต์ดากูนไปนะฮะ 560 แฟต รอตั้ง รอตั้ง ตั้งไหม อ้าว แสดงว่าดากูนไม่สมดุล ต่อไปก็จะผัดกันชุดเจอกับไทแรโนบีส160 เลเวลนะฮะ ผัดกันชุด 1-0 นะครับ ไทแรโนบีสนำ 3-1 นะครับ Impact เอ้ย โคบอลต์ดรากูนนำ 6-1 โคบอลดากูนเป็นฝ่ายนำ แรงเกิน หลุดมือขออภัยด้วยเมื่อกี้ เล่นคนเดียวก็จะหลุดมือบ่อยหน่อยนะฮะ 6-1 นะครับโคบอลดากูนเป็นฝ่ายนำ 3-6 4-6 เป็นชัยชนะของ โคบอลดรากูน มาพบกันกับคอมโบตัวนี้เลย เวลเวฟ180 คริวนะครับ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวสุดท้ายในคลิปนี้อุ้ยโดนเวลกดหัว ทิ่มไปเลยนะครับ 1-0 เวลเวฟเป็นฝ่ายนำ เรามาดูคู่ปิดคลิปกันดีกว่าว่าใครจะชนะ อ้าว ขอใหม่นะครับ มองสูสีกันมาก 1 เท่านะครับ 4-1 นะครับ เวลเวฟเป็นฝ่ายนำ 4 เท่าครับ โคบอลตระกูลตามมาติดๆ 5-4นะครับโคบอลดากูนเป็นฝ่ายนำ เฮ้ย ขออภัยครับหลุดมือหลุดมือ โอเคครับผม วันนี้ก็ จบกันไปแล้ว เป็นชัยชนะของโคบอลดากูน560 แฟต ที่ปิดท้ายไปในคลิปนี้ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ขอคอมโบกันเข้ามาได้เรื่อยเลย หรือก็ ถ้าชอบก็เมนเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ